อาจารย์ได้ยินเสียงผมกันไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับ 9:30 น.นะครับอาจารย์ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านและก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน นะครับ มหาวิทยาลัยนะฮะต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านคณะกรรมการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาอาจารย์ นะครับรวมไปถึง ท่านคณะกรรมการ ในอนุกรรมการนะครับส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์นะครับโดยที่มีท่านอาจารย์กิติศักดิ์ หยกทองวัฒนานะครับท่านเป็นประธานชุดนี้นะครับรวมถึงท่านอาจารย์ที่เป็นตัวแทนจากส่วนงานต่างๆที่เป็น Pioneer นะครับที่ท่านได้ไปอบรมกับ UKPSF มานะครับตรงนี้ต้องกราบสวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะครับ วันนี้จะเป็นการชี้แจงนะครับอาจารย์ครับเป็น Town Hall Meeting เราคิดว่าเราตอนนี้เป็นครั้งที่1นะครับคาดว่าในอนาคตอาจจะมีครั้งถัดๆไปนะครับ ต้องนำเรียนอาจารย์ว่ายุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อยุทธศาสตร์นะครับจากยุทธศาสตร์จริงๆเรามี4ยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยเดิมชื่อว่า Academic and Entrepreneurial Education นะครับหลังจากที่เราทำยุทธศาสตร์ชื่อตรงนี้นะครับมาระยะเวลาหนึ่งนะฮะเราก็พบว่าเราน่าที่จะมีการเปลี่ยนชื่อให้สอดรับกับกลยุทธ์และก็เป้าประสงค์ของเราให้ชัดเจนนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเป็น Innovative Education and Authentic Learning นะครับ Innovative Education นะครับก็คือว่าอาจารย์ของเราเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับอาจารย์นะฮะอาจารย์เนี่ยน่าจะมี การเรียนการสอนที่เป็น Innovative ขึ้นมานะครับมีการพัฒนาขึ้นมานะครับส่วน Authentic Learning เนี่ยจะเป็นส่วนของนักศึกษา เราพยายามที่จะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยนะครับอาจารย์ครับสามารถที่จะออกไปแล้วทำงานได้จริงนะเป็น Authentic Learning ไม่จำเป็นต้องไปฝึกงานอีกแล้วประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับ ซึ่งกลยุทธ์นะครับในการรันยุทธศาสตร์ที่2นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับที่สำคัญคือการพัฒนาอาจารย์นะครับให้มีศักยภาพด้านการศึกษานะครับเพื่อตอบสนองต่อกระบวนการการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ นะครับหรือว่า New Normal ประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางกองบริหารการศึกษานะครับซึ่งฝ่ายเลขาเนี่ยคือคุณชานนท์เป็นนักวิชาการศึกษานะครับหัวหน้างานพัฒนาการศึกษาจะนำเรียนอาจารย์นะครับในเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพของอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลหรือเราเรียกว่า MUPSF นะครับชื่อย่อคือ Mahidol University Professional Standard Framework นะฮะเดี๋ยวคุณชานนท์จะมาเล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็ท่านอนุกรรมการนะครับรวมถึงท่านกรรมการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาอาจารย์นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ที่เป็น Pioneer นะครับ ในการที่จะที่ท่านได้ไปอบรมกับ UK นะครับที่ทางออนไลน์เนี่ยนะฮะอบรมกับ UK ท่านก็อาจจะมาช่วย share and learn ตรงนี้นะครับถ้าเกิดอาจารย์มีคำถามหรือว่ามีข้อคิดเห็นอาจารย์ฝากเอาไว้ได้ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตเปิดประชุมนะครับแล้วก็ขอให้การประชุมนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วทางมหาวิทยาลัยหวังว่าก็คงจะได้รับ feedback มาจากท่านอาจารย์ นะครับขอเชิญคุณชานนท์ครับดำเนินการต่อได้เลยครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์นะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมชาติศรีพุทธาภิรมย์นะครับอาจารย์จากกองบริหารการศึกษานะครับวันนี้นะครับอาจารย์จะขออนุญาตนะครับนำเสนอในส่วนของ คุณภาพการจัดการเรียนการสอนครับตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับหรือในชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Mahidol University Professional Standard Framework นะครับอาจารย์หรือขออนุญาตย่อนะครับเป็นตัวย่อก็คือ MUPSF นะครับอาจารย์ซึ่งจะใช้ตัวย่อนี้ในสไลด์ถัดๆไปนะครับอาจารย์ โดยในวัตถุประสงค์นะครับของการจัดทำเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์นะครับต้องเรียนอาจารย์ว่าในยุทธศาสตร์ที่2นะครับเรื่องของ Innovative Education and Authentic Learning นะครับซึ่งได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับโดยในชื่อเดิมจะใช้ชื่อว่า Academic and Entrepreneurial Education นะครับสืบเนื่องจากของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้มีเป้าหมายที่จะ ส่งเสริม ในการเรียนรู้ทั้งแก่ผู้สอนและผู้เรียนนะครับจึงจำเป็นต้องมีกระบวนการในการที่จะพัฒนาอาจารย์นะครับและบุคลากร ให้มีศักยภาพด้านการศึกษานะครับเพื่อจัดการเรียนการสอนที่มุ่งหวังให้เกิด Innovative Pedagogy นะครับ โดยจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติการจริงนะครับ สร้างประสบการณ์เรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับสามารถที่จะนำไปพัฒนาตนเองได้นะครับดังนั้นมหาวิทยาลัยนะครับก็จึงได้พัฒนาเกณฑ์ระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนขึ้นมานะครับโดยใช้ชื่อว่าเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับหรือ Mahidol University Professional Standard Framework นะครับหรือย่อว่า MUPSF นะครับซึ่งถือเป็นวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์นะครับในการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ดังกล่าวนะครับ ถัดไปขออนุญาตพูดถึงตัวชี้วัดยุทธศาสตร์และค่าเป้าหมายนะครับของคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์นะครับต้องนำเรียนอาจารย์ว่าในตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ที่2นะครับที่ 2.1 เป็นเรื่องของร้อยละของอาจารย์ที่มีคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับที่2นะครับตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดยค่าเป้าหมายนะครับในปี 2563 นะครับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้มีการ วางระบบมานะครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาเกณฑ์นะครับการจัดทำรายละเอียดของตัวเกณฑ์และระดับสมรรถนะต่างๆนะครับ และในค่าเป้าหมายในปี 2564 ในปีนี้นะครับอาจารย์ก็คือจำนวนอาจารย์นะครับร้อยละ3นะครับของอาจารย์ จะต้องมีคุณภาพในระดับที่2นะครับซึ่งไปจนถึงกระทั่งปี 2566 นะครับก็จะอยู่ที่ร้อยละ7นะครับอาจารย์ซึ่งจะเป็นจำนวนสะสมนะครับ ถัดไปนะครับอาจารย์ก็ขออนุญาตพูดถึง ที่มาที่ไปของการครับ ขออนุญาตพูดถึงที่มาที่ไปของการพัฒนาเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์หรือ MUPSF นะครับอาจารย์ โดยทางสำนักมาตรฐานและประเมินผลอุดมศึกษานะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับ ได้จัดทำที่เป็นแนวทางการส่งเสริมคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาขึ้นนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลในการจัดทำประกอบตัวแนวทางดังกล่าวนะครับ ก็ มีทั้งจาก แนวทางที่มาจากของในระดับสากลหรือในระดับต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีของทางประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนที่เป็นของระดับสากลนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกณฑ์ UK Professional Standard Framework นะครับ ของทางสหราชอาณาจักรนะครับ หรือมี Australian Professional Standard for Teacher นะครับ ของทางประเทศออสเตรเลียนะครับ หรือถ้าเป็นทางในส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็จะมี ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ อาจารย์ที่ จะมีเกณฑ์ชื่อว่า KMUTT นะครับ Professional Standard Framework for Teaching and Supporting Learning นะครับ หรือในมหาวิทยาลัยของไทยอีกที่หนึ่งก็จะเป็นของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ซึ่งจะมีเกณฑ์ PSU Teaching Professional Standard Framework นะครับอาจารย์ ซึ่งเกณฑ์ดังกล่าวที่ผมได้นำเรียนให้อาจารย์ไปนะครับ ก็ได้ถูกประกอบเป็นข้อมูลในการจัดทำแนวทางในการส่งเสริมคุณภาพดังกล่าวนะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาเกณฑ์นะครับ อย่างที่ได้นำเรียนมาว่าทางในปี 2563 นะครับ อาจารย์ ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้มีการ จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดด้วยกันนะครับอาจารย์ ซึ่งได้รับความกรุณาและความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ในหลากหลายกลุ่มสาขาวิชานะครับ เพื่อมาพัฒนาตัวเกณฑ์ร่วมกันนะครับ โดยมีในส่วนของคณะกรรมการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาอาจารย์นะครับ ได้เห็นชอบนะครับ ให้นำแนวทางการส่งเสริมคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ของอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษา มาเป็นแนวทางนะครับ ในการที่จะพัฒนาเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ เพื่อให้เข้ากับบริบทของการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็จะมีชุดคณะอนุกรรมการอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งได้รับความกรุณาให้มาช่วยจัดทำในส่วนของรายละเอียดนะครับ เกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ ซึ่งจะมีระดับ ในซึ่งในแต่ละระดับนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยคุณสมบัติต่างๆ หรือเอกสารนะครับ ที่จำเป็นสำหรับในการยื่นเพื่อประกอบการพิจารณาระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนั้นๆนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึง ลงลึกในส่วนของรายละเอียดเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ MUPSF นะครับอาจารย์ ซึ่งตัวเกณฑ์ดังกล่าวนี้ก็จะสอดคล้องกับคำอธิบายตัวชี้วัดนะครับอาจารย์ โดยเกณฑ์ของ MUPSF นะครับ เรามีด้วยกันทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็น checklist item นะครับอาจารย์ โดยใน 4 ระดับนะครับ ประกอบไปด้วยระดับที่ 1 ในส่วนของศาสตร์การเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ ในคำอธิบายก็คือเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ของตนนะครับ และประยุกต์ใช้ได้ มีความรู้ความเข้าใจในศาสตร์การเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ สามารถออกแบบกิจกรรมจัดบรรยากาศใช้ทรัพยากรและสื่อการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงผู้เรียนนะครับ ซึ่งในระดับที่ 1 จะประกอบ ไปด้วย 15 คุณสมบัติด้วยกันนะครับ ในระดับที่ 2 ของเกณฑ์ MUPSF นะครับ จะเป็นการจัดการเรียนเฉพาะกลุ่มได้นะครับ จะเป็นผู้ที่ต้องมีคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับที่ 1 นะครับ ที่มีความรู้ลึกในศาสตร์ของตนนะครับ และติดตามความก้าวหน้าของความรู้ในศาสตร์อย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยในระดับที่2นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 13 คุณสมบัติด้วยกันนะครับ ถัดไปในระดับที่3นะครับ เป็นเรื่องของการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับที่2ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์ของตนนะครับ และจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์ โดยมีการนำผลการวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในระดับที่ 3 ก็จะประกอบไปด้วย 2 คุณสมบัติด้วยกันนะครับ ในระดับที่4นะครับ เป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายการพัฒนาองค์ความรู้นะครับอาจารย์ โดยในระดับที่ 4 นั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับที่3นะครับ ที่เป็นผู้นำในศาสตร์ของตนนะครับ และการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์ โดยจะต้องเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะครับ มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและกลยุทธ์ในการพัฒนาองค์ความรู้นะครับ และการจัดการเรียนรู้ในระดับชาติ ซึ่งในระดับที่ 4 นะครับ ก็จะมีทั้งสิ้น 1 คุณสมบัติด้วยกันนะครับ ผมขออนุญาตลงในส่วนของตัว detail ในแต่ละระดับดังที่ได้นำเรียนท่านอาจารย์ไปนะครับ ในส่วนของเกณฑ์มาตรฐาน คุณภาพอาจารย์ MUPSF ในระดับที่ 1 นะครับ ที่เป็นเรื่องของศาสตร์การเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนท่านอาจารย์ไปว่าประกอบไปด้วย 15 คุณสมบัติด้วยกันนะครับ โดยคุณสมบัติที่ 1 จะเป็นในเรื่องของการออกแบบการสอนได้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ ในคุณสมบัติที่ 2 จะเป็นเรื่องของการแผนการสอนนะครับ มีองค์ประกอบครบถ้วนตามที่กำหนด และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับ 3. เอกสารการสอนมีเนื้อหาที่ถูกต้องตามศาสตร์นั้นๆนะครับ 4. ภาษาในเอกสารการสอนถูกต้องตามหลักภาษาและมีการ อ้างอิงแหล่งที่มาอย่างเหมาะสมนะครับ 5ออกแบบการวัดผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ 6เป็นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายในการสอน โดยคำนึงถึงความหลากหลายของผู้เรียน 7 มีการยกตัวอย่างประกอบหรือสอดแทรกประสบการณ์จริงครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวิชาที่สอนนะครับ ถัดไปก็จะยังอยู่ในระดับที่1นะครับอาจารย์ที่ประกอบไปด้วย15คุณสมบัติด้วยกันนะครับ ในคุณสมบัติลำดับที่8นะครับก็จะเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำเกี่ยวกับแหล่งความรู้ที่ผู้เรียนควรเสาะแสวงหานะครับ9มีการกระตุ้นผู้เรียนโดยการตั้งคำถามที่ให้ผู้เรียนคิด แสดงความเข้าใจและเสนอแนวคิดการนำไปใช้นะครับ10มีการยกตัวอย่างหรือกรณีศึกษาแสดงความสำคัญของวิชาที่เรียนกับวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ11จะเป็นเรื่องของมีการประเมินทบทวนความรู้ทักษะของรายวิชาที่เป็น prerequisite นะครับและเชื่อมโยงเข้าสู่รายวิชาที่สอน 12 มีการเลือกใช้สื่อการสอนอุปกรณ์ช่วยสอนให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การสอนตามลักษณะของรายวิชานะครับ แล้วในคุณสมบัติลำดับที่ 13 ถึง 15 ก็จะเป็น เรื่องของบุคลิกนะครับอาจารย์ก็คือเป็น ในเรื่องของการมีความตรงต่อเวลานะครับมีความรับผิดชอบในหน้าที่และมีความสุภาพทั้งบุคลิกวาจาและการแต่งกายของท่านอาจารย์นะครับ ถัดไปนะครับอาจารย์ก็จะเป็นเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ MUPSF ในระดับที่2นะครับเรื่องของการจัดการเรียนเฉพาะกลุ่มได้นะครับ อย่างที่ได้นำเรียนมานะครับว่าการที่จะเป็นในระดับที่2นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในระดับที่1นะครับครบทุกคุณสมบัตินะครับและมีการเพิ่มเติมอีก13คุณสมบัติด้วยกันนะครับโดยในคุณสมบัติที่1ก็คือเป็นเรื่องของแผนการสอนนะครับจะต้องได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้ทันสมัยอยู่เสมอ มีการออกแบบการสอนที่มีการบูรณาการระหว่างศาสตร์สาขาวิชาภาควิชาและนะครับ 3มีการจัดกิจกรรมนะครับมีเทคนิคที่สามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในชั้นเรียนนะครับ 4เป็นเรื่องของมีการวิเคราะห์ผลการประเมินที่ได้นะครับเพื่อที่จะนำไปพัฒนาการสอนและปรับปรุงวิธีการประเมินผลการเรียนนะครับ 5จะเป็นเรื่องของ มีการประยุกต์ความรู้ให้เหมาะสมกับสภาพสังคมไทยสังคมโลกหรือบริบททางวิชาชีพนะครับ 6เป็นเรื่องของการใช้เทคนิคการสอนที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ 7การจัดการเรียนรู้ที่กำหนดให้ผู้เรียนนะครับได้มีโอกาสในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะครับ ถัดไปก็จะยังอยู่ในระดับที่2นะครับที่ประกอบไปด้วย13คุณสมบัติด้วยกันนะครับโดยในลำดับที่8จะเป็นในเรื่องของ การส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับมีวิจารณญาณนะครับสามารถเสาะแสวงหาความรู้จากแหล่งที่เชื่อถือได้9มีกลไกที่ทำให้ผู้เรียนสามารถสะท้อนความรับรู้และความเข้าใจและความคิดวิเคราะห์นะครับ10มีการสาธิตหรือจัดให้มีการฝึกทักษะในสถานการณ์สมมุติหรือในสถานการณ์จริงนะครับ11จะเป็นในเรื่องของการให้ feedback ที่เหมาะสมนะครับจนผู้เรียนสามารถที่จะนำไปปรับปรุงทักษะในการปฏิบัติการได้นะครับ ในคุณสมบัติที่12นะครับจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้ฝึกหรือได้แสดงออกในทักษะของ 21st century skills นะครับที่เป็น non technical นะครับตามผลการเรียนรู้ของรายวิชาเช่นการมีปฏิสัมพันธ์การร่วมงานนะครับความสามารถในการแสดงออกหรือการแก้ปัญหานะครับและก็การปรับตัวนะครับ ถัดไปในคุณสมบัติสุดท้ายของระดับที่2นะครับก็คือมีการนำ formative assessment นะครับอาจารย์มาใช้ในการประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนระหว่างคาบเรียนหรือท้ายชั่วโมงเรียนนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ MUPSF ในระดับที่3นะครับในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์นะครับโดยในระดับที่3นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในระดับที่2นะครับครบทุกคุณสมบัตินะครับ และจะต้องเพิ่มเติมอีก2คุณสมบัติด้วยกันนะครับได้แก่ อันดับที่1นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการมีงานวิจัยด้านการศึกษานะครับที่ได้รับการเผยแพร่ในระดับชาติหรือนานาชาตินะครับ คุณสมบัติระดับที่2นะครับก็จะเป็นการเป็นแบบอย่างของคณะนะครับในด้านการเรียนการสอนนะครับอาจารย์ ส่วน ต่อไปก็จะเป็นระดับสุดท้ายนะครับของเกณฑ์ MUPSF นะครับก็คือในระดับที่4นะครับเป็นในเรื่องของการจัด ขอโทษครับจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์นะครับซึ่งจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติในระดับที่3นะครับและเพิ่มเติม1คุณสมบัติด้วยกันนะครับโดยจะเป็นในเรื่องของการเป็นแบบอย่างในระดับชาติหรือนานาชาตินะครับในด้านการเรียนการสอนนะครับ ถัดไปนะครับอาจารย์อย่างที่ได้นำเรียนท่านคณาจารย์ทุกท่านไปนะครับว่า ในบางคุณสมบัตินะครับ ผู้ที่ขอยื่นประเมินในระดับนั้นๆนะครับจะต้องมีเอกสารที่ส่งเป็นหลักฐานประกอบในการยื่นขอรับการประเมินนะครับ โดยในเรื่องของระดับคุณภาพตามคุณสมบัติทั้งการออกแบบการสอนได้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับแผนการสอนมีองค์ประกอบครบถ้วนตามที่กำหนดนะครับเอกสารการสอนมีเนื้อหาที่ถูกต้องตามศาสตร์นั้นๆภาษาในเอกสารการสอนถูกต้องตามหลักภาษาและมีการอ้างอิงแหล่งที่มานะครับและแผนการสอนที่ได้รับการปรับปรุงให้พัฒนาทันสมัยอยู่เสมอนะครับ ในลำดับ1 ถึง 5นะครับเพราะในคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ ผู้รับของการประเมินจะต้องยื่นเอกสารที่เป็นแผนการสอนรายคาบนะครับ หรือ lesson plan นะครับ มาเป็นเอกสารในการประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ คุณสมบัติที่จะต้องมีเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการประเมินต่อนะครับ อาจารย์ซึ่งคุณสมบัติที่ได้นำเรียนท่านอาจารย์ไปทั้งหมดเราจะมีอยู่ทั้งหมด9 รายการด้วยกันนะครับ ในลำดับที่6นะครับ จะเป็นเรื่องของการออกแบบการสอนที่มีการบูรณาการระหว่างศาสตร์ สาขาวิชาหรือภาควิชาและหลักสูตรนะครับ โดยเอกสารที่จะต้องส่งเป็นหลักฐานในการประกอบการประเมินนะครับ ก็จะเป็นรายวิชานะครับ ที่มีการบูรณาการเนื้อหาข้ามศาสตร์นะครับ ลำดับที่ 7 การจัดกิจกรรมหรือมีเทคนิคที่กระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในชั้นเรียนนะครับ ทางผู้ขอรับการประเมินนะครับ ก็จะต้องส่งเอกสารที่แสดงให้เห็นว่ามีการทำให้ผู้เรียนนะครับ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับ learning outcome นะครับ โดยอาจจะใช้วิธีในส่วนของ active learning การ reflection หรือการ discussion นะครับ ในลำดับที่ 8 นะครับ เป็นการออกแบบการวัดผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ เอกสารที่จะต้องเป็นหลักฐานในการประกอบการประเมินก็จะเป็นการส่งข้อสอบหรือแบบวัดผลการเรียนรู้นะครับอาจารย์ แล้วใน ลำดับสุดท้ายนะครับของ ตัว คุณสมบัติที่จะต้องยื่นเอกสารประกอบการประเมินนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ผลการประเมินที่ได้นะครับ เพื่อนำไปพัฒนาการสอนและปรับปรุงวิธีการประเมินผลการเรียนนะครับ เอกสารที่จะต้องยื่นเป็นหลักฐานประกอบก็จะเป็นทางมคอ 5 นะครับอาจารย์หรือแผนการสอน2แบบคือก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกณฑ์โดยรวมทั้งหมดทั้ง 4 ระดับนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆใน 4 ระดับของเกณฑ์ MUPSF นะครับอาจารย์ ผมขออนุญาต ต่อไปเลยนะครับ ไปพูดถึงขั้นตอนนะครับ อาจารย์ขั้นตอนในการประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ MUPSF นะครับ โดยขั้นตอนหลักๆในการประเมินนะครับ เรามีอยู่ทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ เป็นภาพใหญ่นะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่1นะครับ ผู้ประเมินนะครับ จะต้องเสนอขอรับการประเมินนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยมหิดลทางกองบริหารการศึกษานะครับ จะสร้างแบบฟอร์ม เนื่องจากว่ามี 5 ขั้นตอนนะครับ อาจารย์แบบฟอร์มทุกอย่างทางกองบริหารการศึกษาจะ อัปโหลดขึ้นไว้ในเว็บไซต์และประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ โดยในขั้นตอนที่ 1ผู้ขอรับการประเมินเนี่ยจะต้องยื่นแบบฟอร์มยื่นขอรับการประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์นะครับ ในขั้นตอนที่ 2 ทางส่วนงานนะครับดำเนินการประเมินของผู้ขอรับการประเมินนะครับ โดยจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของคณะกรรมการนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของท่านอาจารย์ที่ยื่นขอนะครับ ในขั้นตอนที่ 3 จะเป็นการดำเนินการประเมินตามข้อมูลระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนท่านอาจารย์ไปว่า ในเกณฑ์ระดับ คุณภาพการจัดการเรียนของ MUPSF นะครับ เราประกอบด้วยกัน 4 ระดับนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็น checklist item นะครับ บวกเอกสารประกอบสำหรับบางคุณสมบัตินะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็จะออกแบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มของการประเมินให้นะครับ แล้วทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะประเมินไปตามแบบฟอร์มของ ผล แบบฟอร์มผลการประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น คณะกรรมการนะครับ พิจารณาผลนะครับของคุณสมบัติของผู้ขอรับการประเมินนะครับ ว่าผู้ที่มาขอรับการประเมินนั้น มีคุณสมบัติ ใดบ้างนะครับ แล้วสรุปแล้วได้อยู่ที่ระดับใดบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มอีกหนึ่งแบบฟอร์มเช่นกันนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 5 เมื่อทางส่วนงานประเมินผลเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ส่งผลดังกล่าวนะครับ มายังกองบริหารการศึกษานะครับ โดยทางกองบริหารการศึกษาก็จะดำเนินการแต่งตั้งนะครับ ผู้ขอรับการประเมินตามผลประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนต่อไปนะครับ ถัดไปผมขออนุญาตพูดถึงองค์ประกอบของคณะกรรมการประเมินระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนตามเกณฑ์ MUPSF นะครับอาจารย์ โดยในกรณีที่ 1 นะครับ ถ้าผู้ขอรับการประเมินเป็นอาจารย์ประจำภายในส่วนงานนะครับ จะประกอบไปด้วย 4 ท่านด้วยกันนะครับ โดยท่านที่เป็นประธานนะครับ ก็คือทางจะเป็นหัวหน้าส่วนงานนะครับ ท่านอีกลำดับที่ 2 ที่เป็นกรรมการนะครับ ก็จะเป็นทางหัวหน้าภาควิชานะครับ ลำดับที่ 3 นะครับ จะเป็นผู้แทนของหัวหน้าส่วนงานนะครับ เป็นกรรมการ และลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่ 4 จะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางส่วนงานนะครับ ซึ่งจะเป็น เลขานุการนะครับ ในกรณีที่ 2 นะครับ ถ้าผู้ขอรับการประเมินนะครับ เป็นหัวหน้าภาควิชานะครับ ก็จะมี องค์ประกอบของจำนวน กรรมการจำนวนคนสี่คนด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนงานนะครับ1ท่านที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ และจะมีผู้แทนหัวหน้าส่วนงานจำนวน2ท่านนะครับ ซึ่งจะเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของส่วนงาน1คนนะครับ เป็นเลขานุการนะครับ หรือในกรณีสุดท้ายนะครับ ถ้าผู้ขอรับการประเมินเป็นหัวหน้าส่วนงานนะครับ เช่นเป็นท่านคณบดีหรือท่านผู้อำนวยการทางสถาบันนะครับ ก็องค์ประกอบของคณะกรรมการนะครับ ก็จะเป็นให้เป็นไปตามที่ท่านอธิการบดีแต่งตั้งนะครับ ก็ในส่วนของการนำเสนอตัวเกณฑ์และระดับนะครับ ก็ทางกองบริหารการศึกษาก็ขอจบการนำเสนอ เอาไว้ด้วยข้อมูลประมาณนี้ครับท่านอาจารย์ครับ